สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่ อ่ะพี่เต๋อพี่ใหม่ขาวัน
อ่ะ วันนี้ฮะที่มาที่ไปเลยค่ะกับ My Production น่ะ
จ๋า ครับ
My Media Production มายังไงก่อนคะ
เริ่มต้นจากว่าเราเหมือนเราสองคนเนี่ยครับทำงานอยู่ในวงการมาแบบมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็แบบเหมือนได้ได้มีประสบการณ์มีอะไรเยอะมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบอยาก
อ่าฮะ
อยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้ไปให้กับแบบแบบเด็กรุ่นใหม่อยากจะเห็นแบบเหมือนเด็กๆแบบเหมือนแบบเติบโตขึ้นมาเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยนี่ก็เป็น
อืม เออ
ไอเดียเริ่มต้นจากน้องใหม่เลยว่าเออก็อยากจะปั้นเด็ก
ใช่ ใช่ก็เหมือนเราอยากทำเขาเรียกว่าอะไรเราอยากทำซีรีส์อะค่ะก็คืออย่างพี่เต๋อเองก็
อ่า
เขียนบงเขียนบทอะไรไป
เขียนเขียนบท
อ่าเป็นผู้เขียนบทอยู่แล้ว
พันล้านเนาะ
อุ้ยก็นิดนึง
ก็คือพี่เต๋อก็แบบเก่งเรื่องเขียนบทอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้มาทำซีรีส์ร่วมกันค่ะแล้วในในการที่เราทำซีรีส์ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า
เออ
ดังนั้นตัวใหม่เองก็อยากจะแบบ ลองหานักแสดงเองแล้วเผื่อเราก็จะเอานักแสดงที่มาเล่นเรื่องเนี้ยเราก็แบบดูแลเขาไปยาวๆค่ะ
มีซีรีส์หลากหลายมากในประเทศไทยทำไมเลือกทำซีรีส์ยูริ
อ่า
สำหรับใหม่นะคะ หนึ่งแน่นอนแหละกระแสกำลังมาใช่ไหมคะก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของตัว business อะไรเงี้ยแต่สำหรับใหม่เองอะใหม่รู้สึกว่าใหม่ ชอบมากเลยเพราะตอนนี้อยากเล่นรอรอค่ายไหนติดต่อมาเหมือนกันเลยอะค่ะ
อ่าไม่มีใครชวนใหม่เลย
เขาอยากเล่นยูริมากเลย
ใหม่อยากเล่นใหม่อยากเล่นมากค่ะแต่ว่ามันแบบ
เออ
ทุกคนก็จะโฟกัสเหมือนเราเราก็เลือกเด็กมาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกอย่างเราไปเล่นอะไรเงี้ย
เออ เออ
เนาะเราก็เราก็ยังเลือกเด็กๆใหม่ๆมาเล่นเลยค่ะก็ก็เพราะว่าใหม่อะชอบเรื่องความรักที่มัน
เออ
หญิงๆอยู่แล้วก็เลย
อืม
ก็เลยชวนพี่เต๋อมาทำ
ครับ
พี่เต๋อก็ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าก็แบบ
พอพอมาคิดว่าจะทำซีรีส์ยูริแล้วโครงเรื่องเรื่องนี้ก็มาจากใหม่ด้วยเหมือนกันเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
มายังไงฮะสำหรับใหม่คิดว่าโครงเรื่องจะต้องเรื่องนี้เนี่ย ClaireBell เนี่ย
ใหม่รู้สึกมันเท่มากเลยแล้วใหม่ก็อยากเล่นมากใหม่รู้สึกว่าตัวแคร์
เออ
character แคร์เป็นอะไรที่น่าเล่นมากแล้วก็ในเรื่องของแบบในที่ที่มันอันตรายแล้วก็ดูเหมือนแบบ ในคุกหญิงนะเราพูดถึงเรื่องของคุกหญิงใช่ไหมคะมันในคุกเราใหม่เชื่อว่ามันมีหลากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งในนั้นเองก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักเราก็หยิบหยิบตรงเนี้ยมาเล่าค่ะ
ที่เออครับ อืม อืมอืม
ไป research นานไหมครับตัวพี่ใหม่เอง research
เออทำไมคิดว่าจะต้องเอาเรื่องเกี่ยวเรื่องในคุกมันมันมีหลากหลายทำมากเลยทำไมโครงเรื่องมันมาจากไหนเรื่องมันมาจากไหน
คือ ก็อย่างอย่างตัวใหม่เองอะค่ะใหม่อะเสพอยู่แล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หนังเก่าๆหนังฝรั่งฮอลลีวูดที่มันแบบ
อืม
situation ที่มันเกิดอย่างเงี้ยค่ะในคุกอะแล้วใหม่รู้สึกว่ามันแบบประทับใจมากเลยอะมัน
อืม
ดูแล้วบางทีร้องไห้กินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
อืม ครับ
อะไรนะ Green Mile อะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน happy อะอะไร
อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าเออมันมันมี inspiration กับ reference ที่แบบที่มันมาเยอะมากๆค่ะแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันต่อยอดไปเรื่อยๆเป็นยังไงก็เลยเกิดเกิดไอเดีย
และชวนพี่เต๋อมา grooming ใน
ใช่
ฮะ
ฐานะนักเขียนบทชวนพี่เต๋อมา grooming
มา groom มา grooming บทขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงพี่เต๋อกับเรื่องนี้หลังจากที่ได้ได้ฟังไอเดียจากน้องใหม่แล้วมาในฐานะเราเป็นนักเขียนบทอะเนาะ
คือ จริงๆครั้งแรกสุดเลยผมที่ได้ฟังผมก็รู้สึกเอ๊ะ มันจะไปยังไงต่อคือคือคือเราไม่เคยไปข้อแรกคือเราไม่เคยแบบเหมือนทำยูริมาก่อนครับกับสองคือเรื่องราวในแบบเรือนจำหญิงยิ่งเรายิ่งห่างไกลมากเลยแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจคือว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่คนจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเออเป็นคนที่แบบเหมือนไปชดใช้ในความผิดเป็นแบบมันจะมีความแบบ หดหู่มีความแบบน่ากลัวแล้วเราอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าใน ที่ที่นั้นมันมีความหวังเล็กๆที่เรียกว่าความรักเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจนะคนน่าจะอยากเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มต้นจากจุดนั้นนะครับที่น้องใหม่ส่งมาผมก็พยายามแบบพัฒนาขึ้นมาก็มีการ research ข้อมูลแล้วก็
ใช่
ค่อยๆเขียนต่อยอดต่อยอดขึ้นมาเรื่อย
ยากไหมพี่เต๋อเอาจริงๆในฐานะที่เราเขาไม่เคยเขียนบทเกี่ยวกับยูริมาหรอกผมเชื่อว่าไม่เคยเขียนแน่
ๆยากครับถ้าจริงๆก็คือยากเลย
เออ
ยากแต่ว่าก็ก็ถือว่าสนุกที่ได้ทำมากเลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นโลกที่เรายังยังไม่เคยไปแล้วเราก็เออได้ไปลองเข้าไปสัมผัสดูก็เออรู้สึกว่าเออมันมี พอยิ่งเขียนไปยิ่งรู้สึกหลงรักตัวละครนะ
อืม
ใช
รู้สึกว่าตัวละคร่เขามีความน่ารักแล้วก็แบบลุ้นอะลุ้นตัวเขาอะอยากให้เขาแบบเหมือนแบบคู่กัน
ระหว่างตัวบทกับตัวนวนิยายไหนมาก่อนกันนะคือนวนิยายบอกว่าจะมีน้องนักเขียนอีกคนนึงมาช่วยเขียนนวนิยายให้ใช่ไหมน้องแมน
อ๋อใช่อันนี้อันนี้บทเสร็จก่อนบทในเรื่องของซีรีส์อะค่ะ
ใช่ครับน้องยะ
อ่าฮะ
แล้วก่อนที่จะทำซีรีส์ก็เลยอยากจะ อยากจะมาเล่าในรูปแบบของนิยายก่อนก็เลยทำเป็นนิยายขึ้นมาก่อนใช่
ก็เลยเอามาพัฒนาเป็นนิยายอีกทีหนึ่ง
โชคดีได้ร่วมงานกับพี่ยาด้วยพี่ยาเก่ง
ใช่ น้องยาเขาก็ผมก็ให้อิสระเขาเต็มที่เลยครับคือเขาไม่ต้องตามบทที่ผมเขียนเลยเพียงแค่ยึดโครงเดิมไว้เท่านั้นเองแล้วเขาก็ไปเขียนในรูปแบบเขาซึ่งดีมากเลยคือทุกครั้งทุกตอนที่อ่านรู้สึกว่าโอ้สนุกมากเลย ครับ
เรื่องนี้มันมีจุดเด่นตรงไหนอะใหม่
จ๋า
มันมีจุดเด่นตรงไหนฮะสำหรับ
จุดเด่นของเรื่องนี้เหรอคะ
เออมันความความแตกต่างจากซีรีส์ยูริเรื่องอื่นยังไงอะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะนะเพราะว่า
โอ้โห
จริงๆมันเป็นมันเป็นโจทย์แรกในการทำเรื่องนี้เลยครับว่าถ้าเราจะทำยูริเนี่ยเราอยากจะทำยูริแบบที่แบบยังไม่มีใครเคยทำข้อแรกแล้วก็สองก็คือมันต้องมีความแบบน่าสนใจในแบบที่เฮ้ยเรารู้สึกเราอยากดูอ่ะก็เลยเริ่มพอพอมันเป็นเรื่องในเรือนจำปุ๊บเนี่ยเออมันเออเออมันมีความน่าสนใจครับ
ใช่แล้วด้วยความที่มัน intense อะค่ะในมุมของนักแสดงอะใหม่อยากทำอะไรที่ใหม่รู้สึกอยากเล่นก็เลยแบบเออ
อืม อืม
โอ้ก็อยากเล่นนะเนี่ยเพราะว่ามันแบบ มัน มันไม่เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันจะเป็นแบบ
คิดว่ามันจะเจาะตลาดยากไหมพี่ใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่วายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรักเลยรักกันเลยหวานแหววเลยของเรามันดูแบบทุกอะพลังอะ
อืม
เสี่ยง
เสีย
ใช่แต่แต่ก็ชอบครับชอบอะไรแบบนี้ <laughs>
กล้ากล้าเสี่ยงเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราแบบถ้าเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอะค่ะมันก็จะไม่ได้มีอะไร move forward ไปอะไรเงี้ยเราทำอันนี้แล้วเราก็ลองมาแบบ
อืม
explore ดูกันว่ามันเป็นอีก way นึงที่ ที่ผู้ชมชอบหรือเปล่าหรือว่าถูกใจใครๆหลายๆคนไหมแต่ถูกใจแน่ๆถูกใจใหม่
ครับ
อย่างทำซีรีส์เรื่องนี้ก็คือสนอง
และเรา
need ตัวเองด้วยใช่ไหมครับตัวของพี่ใหม่เอง
ก็ในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ในระดับหนึ่ง
คือถ้าหาแคนไม่ได้เดี๋ยวเล่นเองโอเค
เออทำไมเราไม่ลองแต่งแล้วเล่นเองดูแล้วให้พี่เต๋อกำกับไง
เออ เออ
สั่งห้าม
ใช่ใช่
ทำไมคะทำไมคะ
คนไม่อินแล้วพี่
ใช่ครับคือผมมองว่าซีรีส์ <laughs> ไม่ใช่เอ้ยผู้ใหญ่อะไรเรา
มีญาติผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้มันคนไม่อินแล้ว
ผู้ใหญ่ซะแล้ว
แรงมาก
คือในแง่ความเป็น <chuckles> ซีรีส์แบบยูริอะครับ
อ่า
เขาอยากจะแบบเหมือนแบบโลกแห่งจินตนาการเขาอะอยากจะแบบเหมือนแบบเห็นแบบสองคนนี้ที่แบบเหมือนรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทีนี้พอโลกจินตนาการของน้องใหม่น้องใหม่ไปเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าผมโผล่เข้าไปในจินตนาการเรื่อยๆมันก็
สมมติว่ามีเนี่ยจินตนาการหน้าใหม่อยู่อะ
มันก็ได้ไม่เต็มที่ฮะมันแบบมันเหมือนจิ้นได้ไม่เต็มที่
แต่มันจะมีคนเนี้ยลอยเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
อ่
ใช่ฮะ
ใช่ปะ
ก็มันก็จิ้นได้ไม่
า
มันจะแบบ
เต็มที่
โห
ใช่ครับก็เลยแบบเปิดโอกาสให้แบบ
ต้องยุติความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งนะ
รุ่นใหม่
เออ
ตอนนั้นอะ
เอออ่ะ
ๆอุ้ยเหรอ
<laughs> อ่ะถ้าสมมติว่าปิดไฟพี่เต๋อไว้ก่อนเหลือแค่พี่ใหม่คนเดียว
โอ้โหปิดไฟเลยเหรอ
อยากลองไหม
ปิดไฟเลยเหรอคะ
เออปิดไฟไว้ก่อนนะปิดไฟไว้ก่อน
ต้องถามคนดูว่าโอเคไหมถ้าโอเคให้พี่เล่นได้พี่ก็จะลุย
อืม
แต่ต้องถามว่าผมเปิดไฟได้ตอนไหน
ก็ยังหวัง เออ
<laughs> ด้วย
อือ
อยู่ในมุมมืด
พี่ใหม่ก็คือยัง ยัง ยังหวังที่อยากจะเล่นอยู่กับ
หวังค่ะหวังค่ะถ้าไม่มีคนทำก็เดี๋ยวทำเองก็ได้
อืม
อ่าฮะ
อา
แต่เรื่องนี้คือตอนนี้ก็ไม่ตัดสินใจจันได้เองสำหรับเรื่องนี้
อ๋อใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเป็นเจดัน
เรื่องนี้
อืม
สับเก่าไปปะคะ
ก็
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
จะเป็นเจดันปั้นเด็กก่อนใช่ถึงวัยแล้วที่เราต้องปั้นเด็กค่ะเพราะว่าเป็น
ก็ได้ได้น้องนักแสดงมาแล้วได้ข่าวว่ามีมีได้ได้น้องได้น้องนักแสดงมาแล้วสำหรับเรื่องนี้
generation
ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าสุดท้ายยังรู้สึกว่าเรายังสามารถสำรวจไปได้เรื่อยๆครับว่าตัวละครสองตัวเนี้ย
ไม่เชิงค่ะ ใช่ตราบใดที่โปรเจกต์ยังไม่เปิดกล้องทุกอย่างเกิดเปลี่ยนแปลงได้ค่ะแต่ว่าเราก็เหมือนเด็กในค่ายเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้เขาได้เล่นแหละแต่ทุก
เป็นใคร
อ่า
อย่างต้องพัฒนาไปเรื่อยๆทุกคนใช่ต้องแบบ
เขาก็ต้องมาแคร์ว่าเขาเหมาะสมกับบทจริงๆหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาก็ต้อง fight for it ด้วย fight for the role
ครับ
อย่างแพลตฟอร์มการ on air ล่ะคะ มองไว้ตรงไหนยังไงบ้าง?
เออคิดมองไว้ยังไงกัน
มองไว้ทุกที่เลยตอนนี้ <chuckles> ตอนนี้ครับคือตอนนี้เรากำลังแบบเหมือนแบบชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรที่มันแบบที่มัน
อ่า เป็นยังไง
work work กับเราที่สุดอะไรที่มันเหมาะสมที่สุดครับ
เหมาะสมกับเรา ใช่เพราะว่า มันอาจจะมี condition หลายอย่างที่เราแบบต้องการต้องการด้วยอะค่ะอืม
ไม่กังวลเรื่องการงบการลงทุนไหมฮะเพราะมันคือ
ไม่เลยค่ะไม่กังวลเลยค่ะ
<laughs> ไม่กังวลเลยครับ
<laughs> สัมภาษณ์หนึ่งหลัง
ครับ
คือเพราะการทำผลิตซีรีส์หรือละครเรื่องเดี๋ยวนี้มันใช้งบต้นทุนสูงมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าโปรเจกต์แรกไงคะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
ค่ะมันก็เลยแบบ
ตอนตอนนี้มีมามั้งยังฮะสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าบ้างยังฮะหรือยังยังเพิ่มเกินสองคน
happy
มีมีเข้ามาบ้างแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้สปอนเซอร์หลักยังเป็นเราสองคนอยู่ <chuckles> ครับก็ครับแต่ว่า
ไม่แต่ก็มีค่ะมีบางคนก็แบบไลน์มาแบบเยอะเยอะเยอะอยู่ค่ะหมายถึงว่าไม่ได้แบบ condition เยอะนะหมายถึงว่าเป็นก้อนเงินที่ค่อนข้างแบบเราเปิดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่ว่าเรายังรู้สึกว่า
เราสามารถแบบเหมือนแบบ
พัฒนามันไปได้มากกว่านี้ในเรื่องของบทอะไรด้วยค่ะ
พัฒนาไปได้ไหมหรือว่าใช่หรือว่าเขาสามารถแบบเหมือนมาอยู่ร่วมกับเราในฐานะแบบใดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเป็น partner
ใช่ครับใช่
อันนี้เรียกเป็นธุรกิจครอบครัวได้ยัง
อุ้ยโห
อุ้ย
ไม่ได้ค่ะเพราะเขายังไม่ขอแต่งงาน
ก็
อ่า
อ่า
อ่ะ จั่วประเด็นนี้มาแล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวเขาก็ถามต่ออีกแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้มันครอบครัวไม่ได้
ครับ
อ่า
ใช
ครับ
อ๋อ
แล้วเราเรียกว่าธุรกิจอะไร
่
ธุรกิจคู่รักแล้วกัน
ทุกอย่างนะ
อ่
อ๋อ
ธุรกิจแฟน
า
อ่าธุรกิจแฟน
เออธุรกิจ
หรือมันเป็นการเริ่มต้นรีเริ่ม
ตอน
ธุรกิจลุง
แล้ว
เออ
ธุรกิจลุงเหรอ
ลุงลิงธุรกิจลุงลิง
ธุรกิจลุงลิงได้ครับ
ธุรกิจลุงลิงลุงลิง
หรือนี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วพี่ใหม่พี่เต๋อ
หวังใจหวังใจว่ามันจะมันจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะอย่างน้อยคือถ้ามันออกมายังไงดีไม่ดีสุดท้ายแล้ว
ครับ
สิ่งที่ได้คือใหม่ได้ได้ลอง
อืม
ได้ลองทำแค่นี้ก็โอเคแล้วเหมือนการทำธุรกิจหลายๆอย่างของที่ใหม่เคยลองอะค่ะใหม่ไม่เคย
ครับ
regret หรือเสียใจทีหลังเพราะว่า
อืม
at least ใหม่ได้บทเรียนจากมัน
อย่างข่าวดีต่าง ๆ แล้วเมื่อไหร่จะมี
นั่นสิ
พี่เต๋อ
ฮะ
เฮ้ย
ครับ
ข่าวดีต่าง
เฮ้ย เริ่มดึงหน้าละ
ข่าวดีเหรอครับถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเหรอครับ
เริ่มเริ่มไปทางนี้เริ่มไปทางนี้
ข่าวดี
ๆ อืม
เราดูหน้าพี่ใหม่
ครับ
เกริ่นหลาย ๆ รอบแล้ว เกริ่นหลายครั้งแล้ว
อ๋อครับครับ
เออ
ซื้อหวยด้วยเหรอคะพี่อะ
ก็จริงๆ อ่ะถ้าเกินเกินล่าสุดที่ที่มีการถามกันก็เผลอๆที่สองอาทิตย์ที่แล้วเองนะ
ใช่ใช่
ที่ถามกันอยู่ก็
เออ
เพิ่งผ่านมาเอง
ก็ยังคงเหมือนเดิมครับก็ใจอะอยากเอาอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ว่า
เออ
เออ
ก็เราก็แบบค่อยๆค่อยๆไปตอนนี้มันยังมีอะไรให้ทำเยอะจริงครับโปรเจกต์นี้เราก็ต้องทำด้วยกันคือเราก็อยากจะโฟกัสกับมันให้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับซึ่งถ้ามันประสบความสำเร็จก็ก็หลังจากนั้นก็ไม่แน่นะ
อ่า เออใช่ อ่า
อืม
ใช่ไหม
ก็รีบหน่อย
เออ
เออ
ก็อายุเยอะขึ้นเรื่อย
เออ
อ่า
ๆไม่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะ
อุ๊ยเขินนะเนี่ย
จริงจริงๆอ่ะไม่อะไรนะคะมันงานมันแบบ
ครับ ใช่งานเยอะครับงาน
ใช่มันแบบมันเยอะจนแบบเออมันเยอะแบบมันไม่มันไม่ให้
มันแน่นอะแน่นเออ
แต่หลายๆคนก็บอกว่าเออ
หายใจเลย
สักทีเถอะ คู่นี้สักทีเถอะด้วยอายุอานามต่างๆระยะเวลาคบกัน
เนาะ ตายแล้วอายุอานาม
อุ้ยตายแล้วแรง
ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อายุอานาม
มากอุ้ยแรงมาก
แล้วก็ การคบกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแรงมากอายุเยอะแล้วพี
แบบอืม
อายุกำลังด่
เขาบอีกพี่อายุเยอะ
ไม่อันนี้ไม่ไม่ค่อยแรงแล้ว
แก่หรือเปล่า
เอออันนี้แรง
ทางนี้แรงแล้วทางนี้แรง
ทางนั้นแรงกว่า
อันนี้ขยี้นะ
ครับ
อืม
ก็ก็จริงๆก็เห็นด้วยครับว่า
อืม
ว่าอายุเยอะ
ก็
เห็นด้วย
จริง
ไม่ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ว่ามันก็แบบ ถ้ามันเหมาะสมก็จริงๆแล้วถ้ามันได้เริ่มต้นแบบกลายเป็นครอบครัวก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานี้คือจริงๆอย่างที่บอกมันมีอะไรให้ทำเยอะจริงครับ
เออ
เออแต่
อืม
มันโฟกัสเยอะมากครับแล้วก็ถ้าเอาเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแล้วเราควรจะลำดับความสำคัญอะไรไว้เบอร์หนึ่ง
อ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มีลูก
แล้ว ใช่ครับ
ของเราอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
สามคนในค่าย
ใช่เด็กๆในค่าย
เด็กๆในค่าย
ซึ่งลูกลูกก็เข้าฝั่งฝันไปสองคนแล้ว
ใช่ครับ ครับ
อา
เหลืออีกคนนึงเอาเอามาเลยไหมคะ
เหลืออีกหนึ่งคน
อ่า
อืม
เอาเลยไหมคะ
นะครับ เด็กๆมาเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวก่อนหรือว่าเดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตแนะนำลูกๆได้ไหมคะ
เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาได้
อ่ามาเลยก็ได้ครับมาเลย
เอาเลย
เพิ่ง
ก็ได้
เอามาเลยมาชื่อเด็กๆครับ
คลอด แม่เพิ่งคลอดออกมาแม่เพิ่งคลอด
อ่า
ลูกสาวล้วนเลย
สามลูกสาวสาม
บ้านนี้ลูกสาวเยอะ
อ่ะหนูหยุดยืนติด
อ่าน้องอ่ะขออนุญาต
เกิด
อ่ะน้องใหม่กับพี่เต๋อแนะนำแล้วล่ะค่ะ
ลูกสาว
อ่ะ
ลูกสาวสามคน
สวยได้แม่นะเนี่ย
อุ๊ยจริงเปล่า
เด็ก
อ่า
มีหลากหลาย
เออ
ก็คือไม่ทับลายเวลาขายงานนะคะ
เออ
บอกทำไมก่อนก็มีแนะนำตัวได้เลยลูก
ๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะเมเบิลสิริวดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อแป้งจีค่ะวัน
น้องเมเบิล แป้งจีครับ
สวัสดีค่ะ อาห่วงณัฐวดีค่ะ
ห่วงอ่านี่ครับสามคนครับ
ใช่สามคนค่ะก็
สามคนนี้ได้มาอย่างไงฮะน้องใหม่จริงๆแล้ว
ส่งเมล
เจอล้มล้มลุกคุกคานอยู่ก็หยิบขึ้นมา
อยู่แถวนี้แหละพี่พี่เต๋อเลยดึงมาเลย
ครับ
ส่งเมลส่งเมลเข้ามาเนาะพี่ติดต่อไปคนนี้พี่ติดต่อไปใช่ค่ะก็จะมาแบบหลากหลาย
ครับ
หลากหลายที่อ่ะแต่ส่วนใหญ่ใหม่จะแบบเป็น feel หาใน ไอ จี หรือไม่ก็เปิดอีเมลรับรับเด็กๆเข้ามาซึ่งก็รับเพิ่มนะคะเข้ามาได้ใช่ก็รู้สึก
อ่า อ่า
ครับ
ดีใจมากที่ได้ดูแลน้องๆเพราะแต่ละคนมีความสามารถอันนี้คัดมาแล้วจากแบบ
อ่า
เจ็ดแสนคนทั่วประเทศได้มาสามคน
แต่ละคนเป็นไงบ้างฮะกับการที่จะได้มามีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ใหม่มาอยู่ในค่ายกับพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะพูดดีพูดดีพูดดีอ่ะพูดบ้างน้องๆพูดบ้าง
ใช่ พูดดีๆ
คือตอนนี้เราสามารถแชร์ได้เลยว่า
เออ
เอาแล้ว
เป็นยังไง
เออ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเริ่มก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะสำหรับส่วนตัวหนูว่าดีใจมากๆค่ะ ที่แบบรู้สึกว่าแบบได้รับโอกาสตรงนี้ค่ะ
ครับ
ก็พี่ๆเขาแบบก็จะคอยแบบเออสอนนู่นสอนแบบสอนหลายๆอย่างอะค่ะว่าแบบเออควรทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบให้ตัวเราแบบเหมาะกับงานประเภทต่างๆ แล้วก็พัฒนาตัว
หนัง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 เราอะ
แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ขายหนังหน่อยหนังจะฉายแล้ว
ค่ะแล้วก็วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะฝากหนังภาพยนตร์ด้วยนะคะ
แล้ว
Espresso ค่ะปณิธานหวานน้อยค่ะ
โอ้นี่
นี่
ครับ
เป็นนักแสดงแล้ว
ใช่ครับได้เล่นแล้วครับ
มีหนังแล้วหนึ่ง
เรื่องเรื่อง
แม่ดีใจไหมน้ำตาไหล
นี่ เรียบร้อยแล้ว
ได้เพราะพระเลือก
เออ
งงไหมคะ
เหนื่อย บัว
ไม่เขาจะให้เล่าเรื่องนี้เหรอ ยาวเลยนะ เอาเหรอ สั้นๆเหรอคะก็ก็คือเรื่องนี้ไม่ได้ cast แต่ว่าเหมือนผู้สร้างก็คือเอาลูกนักแสดงไปแล้ว
พระเลือกอ๋อ
พระพระเลือกว่าโง่เฮงพระ
ถูกชะตาถูกโฉลก
ถูกชะตาก็เลยเลือกเลยเอ้ากู ใช่ค่ะ ก็ได้เล่นหนังแล้วเรื่องนึง
เออ
อ่ะอ่ะ
ไม่รู้จริงไม่จริงตอนนี้
ดังๆพูดดังๆลูก
แล้วของแป้งจีนะคะ
ใกล้ๆไมค์นิดนึง
เออ
ของหนูหนูแบบว่า ตอนที่เข้ามาไม่คิดว่าจะได้เข้ามาด้วยค่ะเพราะว่ารู้สึกแบบ หุยพี่ใหม่เลยอะอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ตอนแรกก็เหมือนแบบ เราก็แบบคิดว่ามันจะเหมือนค่ายอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่รู้สึกว่า ทุกอย่างมันแบบอบอบอุ่นมากค่ะ แบบว่าพี่ๆดูแลแบบ
รีวอลขึ้น volume หน่อยลูก
อืม
volume ขึ้นหน่อย
โอเคค่ะ พี่ๆดูแลแบบดีมากๆค่ะ แบบว่าดูแลมี
ตะโกนก็ได้ลูกตะโกน
มีปัญหาอะไรก็ แบบปรึกษาพี่ๆได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็พี่ๆก็แนะนำทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกงานเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าต้องไป casting อะไรพี่ๆก็จะแบบสอนทุกอย่างเลยค่ะ ก็รู้สึกว่า
ฝากตัวด้วยนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากตัวด้วยนะคะ
เออดีดีดี
เออตะโกนตะโกนเขาได้ยิน
ดี
ฝากตัวด้วยนะคะ
ดีมาก เอาแล้วกดดันแล้วคนนี้
กดดันแล้ว ก็เหมือนทุกคนเลยค่ะ แบบรู้สึกว่ามาอยู่กับพี่ๆแล้วก็ได้รับความรู้ค่ะแบบ
จะร้องไห้เหรอห่วง
ไม่ได้จะร้อง
อ๋อนึกว่าจะร้องไห้
ผมจะร้องเหรอ เฮ้ยห่วง
เอาดี
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ก็ตื่นตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบได้เจอพี่ๆค่ะจนทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ไม่ใช่แค่แบบความรู้ในวงการนะคะ แบบการวางตัวหรือว่าแบบ นิสัยอะไรอย่างงี้พี่ๆเขาก็สอนด้วยค่ะ
แต่ว่า เด็กๆทุกคนยอมรับว่าไปเร็วมากครับเพราะวันนี้ไปด้วยมอเตอร์ไซค์เลยมาที่นี่เพราะรถติดมาก
อ่า
ใช่
เร็วมาก
ใช่ก็ขอฝากด้วยหวังจะมี อ๋อพูดไม่ได้เหรอคะแต่มีงานเร็วๆนี้ค่ะ
แต่ว่ากำลังจะมีผลงานในอนาคตเร็วๆนี้เลยครับ
ไม่ ไม่แต่นี่โปรเจกต์ของเรา ClaireBell เนี่ยอ้อนแม่อ้อนพ่อกับแม่เธอหรือยังขอเล่นด้วยในโปรเจกต์เนี้ย
อ้อนทุกวันเลยค่ะ
ฝากตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูจะไป cast ค่ะ
เออ
เออนะ
คือแม้จะเป็นเด็กในค่ายก็ใช้มาตรฐานเดียวกันคือทุกคนต้องมา
ใช่ครับ
cast ให้ได้ต้องมา
ครับ
ใช่
cast
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเอาจริงๆถ้าสมมติเล็งจาก character คนนี้ก็น่าจะเป็นแคร์ได้อยู่
อ่า
แต่ต้องดูก่อนนะคะว่า acting ได้เปล่า
เดี๋ยวจะไปสู้ค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปสู้ค่ะ
เดี๋ยวมีคน character คล้ายๆเรามา cast อย่างนี้ก็คืออดเหมือนกันนะ
อืม
หนูจะสู้สุดใจค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
อืม อย่างโปรเจกต์นี้มันจะเริ่มตอนไหนพี่เต๋อมันจะเริ่ม
เออ
plan year plan ของโปรเจกต์เนี้ยแคเบลเนี่ย
ClaireBell ใช่ไหมครับ คิดว่าจริงๆถ้าถ้าในฝันเลยอยากเป็นต้นปีหน้าครับแต่ว่าก็ก็เผื่อระยะเวลาไว้ว่าอาจจะไปถึงเกือบเกือบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่เปิดกล้องนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเตรียมงานเยอะเหมือนกัน
อุ้ยทำไมพี่เต๋อใช้ระยะเวลาในการไอ้นี่พัฒนามาเยอะนานจังเลยเกือบหกเดือนมาเริ่มเปิดกล้อง
คืออยากให้มันดีที่สุดครับข้อแรกเลยแล้วก็ข้อสองก็คือรู้สึกว่าเหมือนผมเคยผ่านการทำงานที่แบบเหมือนแบบเราต้องเร่งๆรีบๆอะครับหลายอย่างแล้วมันมันเวลามันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะมันกลับไปแก้ไม่ได้ครับเรารู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบให้มันออกมาดีที่สุดก่อนที่เราจะปล่อยมันออกมาครับดังนั้น
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่
ก็เลยก็เลยค่อนข้างจะละเอียดมากทุกขั้นตอน
สำหรับใหม่ใหม่รู้สึกว่าเร็วเร็วไป เพราะว่าใหม่เคยปกติใหม่ถ่ายหนังเขียนบทปีนึง
ใช่
เริ่มเพออะไรนะ
เริ่มพัฒนา
พีโป
เออพีก่อนใช่ปะคะพีก่อนปีนึง
พีโป ครับ
แล้วก็ถ่ายแล้วค่อยโพอีกปีนึง
Production
อืม
อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาเคี่ยวกับมันอยู่อะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะมันจะเร็วไปอะค่ะ
อืม
นี่แสดงเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากคาดหวังกันมาก
โปรเจกต์แรกอะครับเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายเราของเราสองคน
คาดหวังให้คนเอ็นดู จะได้มีเวลาไปดูแลลูกต่อ เนี่ยค่ะมีลูกมีลูกสามคนเนี่ยค่ะใช่
นะฮะ
อ่ะวาดรูปโชว์เขาสิ
ความสามารถพิเศษ
งั้น
เออ
งั้นก็ให้ฝากเลยนะ
ร้องเพลงโชว์สิร้องเพลงโชว์
เนี่ย
ให้ฝากโปรเจกต์นี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากโปรเจกต์นิดนึง
ผม
ฝากโปรเจกต์นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใหม่พี่เต๋ออีกทีหนึง
อ่อน
เอาเอาใหม่เพื่อเหรอคะได้ค่ะ
เออ อ่ะงั้นฝากโปรเจกต์นี้ก่อนใหม่พี่เต๋อ
ก็ขอฝากโปรเจกต์ ClaireBell นี้ด้วยนะคะฝากนิยายด้วยค่ะก็สามารถมาซื้อได้ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะกับทาง Lily House เลยค่ะก็จะมีบูธอยู่แต่ว่าถ้าหลังจากนี้นะคะถ้าใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค่ะ
ครับ อืม
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับโปรเจกต์แรกของพวกเรา
อ่ะเต๋อก็หมายพอพอเรามีแผน product plan year ที่จะต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยงานในวงการของเราเราจะยังไงเราจะ manage ยังไงในการมาเป็นผู้จัดเป็นเจ้าของ production นั่นนู่นนี่แล้ว
อาจจะ fade ต่อก่อนไหมหรือแบบมาลุยของตัวเองก่อน
เพิ่งพูดเมื่อคืนเองว่าทำไมเราต้องทำอะไรขนาด
ครับ
ค่ะ
นี้
ใช่เหนื่อยอยู่แต่สนุก
คือลำพังอะค่ะส่วนตัวของตัวเองไม่มีทางเฟดอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
ไม่มีทางเลยค่ะ
ไม่ได้ว่าปิดตัวไปทำงานเบื้องหลังเลย
ไม่มีทางเลยค่ะไม่มีทางแต่เหมือนแบบ เอ่อเราเรียกว่าเหมือนเป็นการเตรียมตัว
อืม
ที่เราจะแบบขยับขยายในอนาคตว่าเราอาจจะทำอะไรได้เพิ่มเพื่อแบบเพื่อแบบรันวงการไปอีกเพราะเรา
อ่าฮะ
อืม
ก็อาจจะเป็นโตขึ้นเราก็อาจจะกลายเป็นบุคลากร คนหนึ่งของวงการเราก็
บุคลากร ครับ
เราก็ใช้ความรู้ที่เราเก็บมาจากพี่ๆหลายๆท่านอย่างเงี้ยค่ะ มามาทำอะไรให้ให้เกิดประโยชน์หรือแบบสร้างรอยยิ้มสร้างหนังสร้างรายได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่ใหม่ยังมีโปรเจกต์ค้างอยู่ไหมคะในเรื่องของละครซีรีส์ต่างๆที่
เออ
ที่ไว้
โอ้
แม่หยัว
เพียบแม่หยัว
เออแม่อยู่
จะมา
แม่หยัวจะมาแล้วนะ
เออ
แม่หยัวจะมาแล้ว
เออ
แม่หยัวน่าดูมาก
แต่หนังพี่เต๋อก็จะมาแล้วนะ
ครับ
อ๋อ
สี่ศูนย์สี่
อ่า
วิถีนิรันดร์ครับรันรัน
สี่ศูนย์สี่มาใกล้ๆแม่อยู่เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เอ่อมีหนังคุยไว้ไว้ไว้เรื่องหนึ่งค่ะ
ครับนี่อีกเรื่อง
ว่าว่ามีปีหน้าน่าจะมี แล้วก็ถ่ายหนังเสร็จไปเรื่องหนึ่งค่ะ
อ่า
ก็ปีหน้าก็จะออน
ครับ
แล้วก็
มีติดต่อเข้ามาอีกด้วย
ค่ะ
เออแล้ว
อีกเยอะ
ใช่
เออแล้วจะยังไงเราจะแบ่ง part ยังไงเออเพราะว่าโปรเจกต์นี้มันมันสำคัญเหมือนกันสำหรับของเราสองคนแล้วมัน
มันแบ่งเวลายังไงอ่ะมันต้องรันไปด้วยกัน
ใหม่ใหม่รู้สึกว่าถ้าเราถ้าเรารักอะไรเราจะมีเวลาให้มัน
มัน
อืม
อืม
เหมือนคู่รักอะค่ะ
เออ
อืม
เอาละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาละเอาละ
moment เหรอ
เออ
เหมือนถ้าเราแบบว่ามีแฟนเรารักแฟนอะ
อุ๊ย
มันจะไม่มีคำเวลาว่าไม่มีเวลาให้ไงใช่ไหมดังนั้นก็เหมือนเนี่ยแหละค่ะงาน
อืม
ถ้าเรารักงานล่ะไงเราก็มีเวลาให้มัน
ครับ
ถ้าเราแบบ
ใช่
ถ้าเรารักที่จะทำมันจริงๆ นอกจากเราจะเบื่อแล้วก็เหนื่อย อันนั้นเราจะมีข้ออ้างว่าไม่อยากทำค่ะ
แต่พี่เต๋อก็ยืนยันว่าพี่เต๋อจะก็ไม่เปลี่ยนตัวเองมาทำข้างหลังเลยจะยังอยู่ข้างหน้า
จริงๆเบื้องหลังผมก็ยังทำอยู่ครับผมก็อยู่
อยู่มานานมาก
อ่า
เบื้องหน้าอยู่มานานอยู่มานานพอสมควร
มันได้
ครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยครับอย่างภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะมีถ่ายภาพยนตร์เรื่องต่อไปอีกอะไรเงี้ยตอนนี้
เออ
ใช่
งานงานก็จะก็เยอะอยู่เหมือนกันครับซึ่งจริงๆแล้วผมนับถือเขามากเลยนะเพราะว่าช่วงเนี้ยใน part เนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาจะต้องแบบมาดูอะไรเยอะมากกับเด็กๆนะครับเพราะว่าของผมมันเป็น part เรื่อง production ไงซึ่งมันยังยังไม่ไปถึงจุดที่ต้องทำ production ครับพอผมเขียนบทเสร็จผมก็เหมือนแบบคล้ายๆแบบโอเคแล้วไง chill แต่ว่าเขาก็ต้องดูแลเยอะ
อ่าแต่ใหม่รันต่อค่ะ รันวงการต่อ
ใช่เขา
แต่โมเมนต์
รัน
จะเหนื่อย
หวานโมเมนต์สวีทก็ยังมีให้ตลอดเนาะ
ต่อเลยค่ะ ไม่มีอะค่ะ
มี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 ครับมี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 บ้าง
มันไม่มีเวลานะ
ครับ
เออ
เวลาที่จะไปเดทมันก็ไม่ได้เดทอะค่ะ
ใช่
มันต้องเอามา
เวลาเด็กก็อยู่ในงานแล้วนะตอนนี้รู้สึก
เหมือนทำงานก็ต้องแอบขโมยขโมย
เวลาเดท
moment โรแมนติกกันนิดหน่อยเช่นแบบว่าเหมือนคุยงานคุยงานเนาะเฮ้ยวันนี้สวยนะนิดนึง
เออ
แล้วก็กลับไปคุยงานต่อ
แต่แต่วันนี้แต่งตัวกระชากไปมากเหมือนกันนะ
อ้าว
แฟชั่นวันนี้
ที่มายังไงนะ
ต้องขยายคำว่ากระชากไวนิดนึง
น้องใหม่ <laughs>
มันก็ต้อง total look by Gucci อยู่แล้ว
ยังไงนะครับ
We love Gucci at heart หนู grooming ให้เองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องจัดแจงเรื่องการแต่งตัวพี่เต๋อเพิ่มขึ้นเหรือใหม่อ่ะ
ใหม่ใส่ใจมากค่ะ เพราะใหม่รู้สึกว่า
ครับ
มันต้องพากันไปดูดี เราคบกันแล้วเราต้องดูดี แล้วก็
ครับ
พี่เต๋อต้องดูหล่อขึ้น
อ่า
และดูเด็กลง
อ่า
อืม
หรือเปล่าคะ
ซึ่งดูหล่อขึ้นและเด็กลงเนาะ
จริง
ถูกไหม
ทุกคนเงียบมาก
จริง พี่เต๋อเขินไหมคะกับการแบบ
จริงๆเขาพยักหน้าอยู่
เออน้องใหม่มาช่วยดูเรื่องการแต่งตัวปรับลุคเลย
ปรับลุคปรับอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ใหม่ทำให้
แรกๆเขินนะแต่หลังๆรู้สึกว่าเออดีมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบเราเราก็จะแบบเหมือนแบบรู้มากขึ้นว่าการไปไหนอะไรยังไงสถานการณ์เราควรจะแต่งตัวแบบไหนและแบบไหนที่ดูดีดูลุคดีแล้วคือถ้าเรื่องแฟชั่นหรือว่าเรื่องการ การสไตลิสต์นะครับเขาเขาเป็นแบบเบอร์หนึ่งอยู่แล้วไงครับ
ต้องให้เขา
แต่กุชชี่เหมาะกับพี่เต๋อมาก
เออ
เออ
ใช่
เออ
less is more
กุชชี่เหมาะมาก
กุชชี่เหมาะมากจริงๆแล้ววันนี้ดูดีมาก
วันนี้หล่อมาก
ได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ออกงานไหมคะที่แบบว่าจะ
เออจะจะช่วยต้องช่วยดูอะไรเงี้ย
ไกด์ให้กัน
หลังๆไม่ค่อยดูให้แล้วนะคะเพราะว่าเหมือนเก่งแล้ว
มีบ้างมีบ้าง
เออ
อืม
แต่ช่วงปีแรกจนถึง
จนถึงปีที่แล้วอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ครับตั้งแต่คบกันปีแรกจนถึงปีที่แล้วเนี่ย
ที่แล้ว
ก็ดูให้อย่างแบบดูให้แบบจริง ๆ แต่หลังๆมาก็ไม่ได้ดูให้แล้วค่ะ น่าจะประมาณเดือนนึงแล้วเนาะไม่ดูให้แล้ว
โอ้นาน
โอ้โห
แล้วอะไรอย่างอย่างเวลา
นานอยู่นะ
อย่างเวลาไปงานคู่อะไรต้องต้องนัดกันไหมว่าต้อง match กันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการการใส่
ไม่ต้องแมทช์ค่ะ แต่ต้อง ออกมาแล้วออกมาแล้วทั้งคู่ดูดีในแบบของตัวเองค่ะ
ต้องไปด้วยกัน
แต่ว่าไม่ต้องแบบเป็นเสื้อคู่หรือ
อ๋อ
ครับ
อะไรเงี้ยไม่จำเป็นค่ะ ใช่แต่ว่า ก็ต้องไม่ให้พี่เต๋อรู้สึก
อึดอัด
อืมอึดอัดด้วย
ข้อดีคือเขาเขาเขาเหมือนแบบค่อยๆแบบพัฒนาสไตล์เราโดยที่เราไม่รู้สึกแบบอึดอัดเลยอะไรเงี้ยเพียงแค่แบบบางวันแบบชุดเราบางอันมันหายไปแค่นั้นเองไม่รู้ไปไหน
ไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้
หรืออะไรบางอย่างหายไป
เออ
แล้วก็จะเหลือแต่สิ่งที่แบบเออเหมาะกับเรา
แต่ก็ happy เนาะแฟนปรับลุคให้
happy มากครับ
เป็นคู่รักสายแฟร์
ก็ไม่ต้องเสียค่าสไตลิสต์ไง
เออใช่ใช่เออเดี๋ยวเขาจะ
เออใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
แล้วใครใครเหนื่อย
ดาวิไง
พาไปเลี้ยงข้าวนะ
ได้เลย
เออ
ยินดีมาก
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
What What are you doing?
อันนี้เขานัดอะไรกันตรงนี้ไม่รู้เมื่อกี้
มองใกล้ๆแล้วที่เขา
อันนี้คือแจก moment เมื่อกี้
มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งนิดนึง
moment ในเวลางานอีกแล้วเหรอคะ
เออ
ไปเดทจริง
ต้องแอบ
ๆ ได้ไหมอ่ะ
โอเคค่ะภาพ
ชวนไปเที่ยว